วันรุ่งขึ้นตอนกลางวัน นายก็ไปบ้านหมอมาโนชเพื่อรับประทานอาหารร่วมกับแขกของหมอมาโนชตามที่ได้นัดแนะกันไว้ ฉันไม่ได้ไปด้วย แต่แต่ก็ได้รู้เรื่องราวทั้งหมดจากนาย ซึ่งนำมาเล่าให้เด็กซดฟังระหว่างระหว่างที่ทั้งเจ็ดคนนั่งอยู่ที่โต๊ะกินข้าวบ้านหมอ ต่างก็คุยกันถึงเรื่องต่างๆจนกระทั่งกินของคาวเสร็จถึงของหวาน การสนทนาจึงเปลี่ยนเป็นเรื่องดอกไม้ คุณนายซึ่งนั่งอยู่ทางขวามือของหมอ มองดูดอกไม้ในแจกันที่วางอยู่ข้างหน้าเลื่อนจากกลางโต๊ะมาไว้ข้างเจ้าของบ้าน เพราะกลางโต๊ะตั้งกับข้าว แล้วออกความเห็นว่าดอกไม้นี่สวยดี หอมไหมคะหมอ หอมครับ หมอตอบ หน้าเป็นสีเข้มข้น นายชำเลืองดูหมอ ซึ่งนั่งอยู่ตรงข้ามโต๊ะ เห็นในตาหมอมีแววประหลาดแฝงอยู่ก็ชักใจเต้น เสียงหมอถามเรียบๆว่า คุณนายชอบดอกไม้หรือครับ ชอบสิหมอ คุณนายตอบเสียงก้องตามเคย ผู้หญิงไม่ชอบดอกไม้มีหรือ ดอกไม้นี่สวยมากทีเดียวแหละ ดอกไม้ฝรั่งละกะมังนี่ไม่เคยเห็นที่ไหน หอมไหมหนอ หอมครับหมอตอบ มือหนึ่งหยิบช่อดอกไม้จากแจกันส่งให้คุณนาย คุณนายรับมาดมอย่างแช่มช้อย กระจุ๋มกระจิ๋ม นายกั้นหายใจ หลับตาปี๋เพราะทนดูไม่ไหว ใจเต้นตึกๆ มือทั้งสองบีบกันแน่น หอมดีจริงๆแหละ เสียงคุณนายพูด กลิ่นแปลกๆ นายจึงลืมตาขึ้นดู ก็เห็นหมอมาโนชนั่งนิ่งตาแป๋งไปข้างหน้า ช่อดอกไม้วางอยู่ในแจกันบนโต๊ะระหว่างคุณนายและหมอตามเดิม นายจึงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มีอย่างหรือเวลาสำคัญที่สุดได้มาถึง หมอจะหลุดพ้นจากโซ่ที่กำลังจะเข้ามาล่ามคอจองจำอยู่ตลอดชีวิต ก็ด้วยการกดปุ่มสีดำที่หมอกำไว้ในมือชะหมอเจ้ากรรมเกิดปอดลอยไม่กล้าขึ้นมาเสียแล้ว อุบายวิเศษของนายก็กำจัดเพื่อกำจัดคุณนายและครอบครัวเลยเจ๊งไปแหงๆ สำนวนเด็กซดว่าเด็กซดร้องเมื่อฟังนายเล่าตลอดแล้ว ไม่น่าเลยนี่ครับ อุบายดีๆ เสียดายจัง ก็นั่นน่ะสิ นายเอออวยอย่างหัวเสีย อั๊วมีความรู้สึกเหมือนแม่ทัพที่ออกกลศึก อย่างดีสำหรับต่อสู้ศัตรูและรู้แน่ว่าจะชนะ แต่ทหารใต้บังคับบัญชาของอั๊วเกิดหักหลังอั๊วกลางสมรภูมิขึ้นมาเฉยๆในนาทีสุดท้าย เลยแพ้สงคราม หลังจากนั้นก็ไม่มีโอกาสและฉีดน้ำใส่หน้าคุณนายอีก ก็เป็นอันว่าอุบายวิเศษนี้ต้องล้มเลิกไป น่าเสียดายแท้ๆ หาอุบายใหม่สิครับ เด็กซดแนะ เราไม่น่าจะยอมแพ้คุณนายง่ายๆอย่างนี้นี่นา โธ่หาอุบายใหม่เถิดครับ ไม่เอาละ นายโบกมือไปมา แกอยากจะหาก็เชิญไปเถอะ อั๊วเลิกแล้ว ตัดหางปล่อยวัดอีตาหมอ ปล่อยให้แกแต่งงานกับลูกสาวคุณนาย มียัยคุณนายออนซักมาอยู่ด้วยตลอดชีวิตเสียให้เข็ด มีตาท่านขุนและนักประพันธ์นอนกรนอยู่บนเตียงของแกในห้องสักห้าสิบปี ก็เรื่องของแก อั๊วไม่ขอเกี่ยว โธ่เด็กซดร้อง ทำหน้าเศร้าไม่ไหวดอกครับ สงสารคุณหมอแก แกใจดีน่ารักออกจะตายไป เอาชะนีไปปล่อยเข้าห้องคุณนายอีกดีไหมครับ ผมว่าใช้ชะนีเป็นได้การแน่ นายยักไหล่ตามใจแกเถอะซด แกอยากช่วยหมอแกก็ไปจัดการก็แล้วกัน บอกว่าอั๊วส่งชะนีมาให้คุณหมอด้วยความรัก บอกว่าที่บ้านอั๊วมีสามตัวพอแล้ว เพราะถ้าไม่บอกว่าบ้านเรามีชะนี เดี๋ยวยายคุณนายย้ายมาจากบ้าน บ้านหมอมาบ้านเราอีกละก็เป็นเสร็จแน่ แกจะทำอะไรก็ทำสิซด อั๊วไม่ขอเกี่ยวข้องด้วย อั๊วนอนดีกว่า ฮึ เจ็บใจนัก ไอ้หมอบ้า นายหายเข้าไปในห้อง ฉันก็หมุนตัวสามรอบแล้วทิ้งตัวลงนอนดังตึงอยู่หน้าห้องนาย หลับไปยังไม่ทันไรก็มีเสียงเด็กซดเคาะประตูห้องนายแล้วร้องเอะอะเอะอะว่า คุณครับคุณครับ เกิดเหตุใหญ่แล้วครับ นายนุ่งกางเกงจีนตัวเดียว ไม่สวมเสื้อ ผมยุ่งตาปรือก็โผล่ออกมาจากห้อง ถามว่าอะไรกันซดเสียงยังกะเจ๊กตื่นไฟ ไอ้ชะนีของนายสาววุ่นวายใหญ่ครับ ที่บ้านคุณหมอมาโนชเสียงร้องเจี๊ยวจ๊าวไปทั้งบ้าน เดี๋ยวคุณนายคงอพยพจากบ้านคุณหมอแน่ ไปดีไหม ไปดูไหมครับ นายผลุบหายเข้าไปในห้องสักครู่หนึ่งก็ออกมา นุ่งกางเกงขาสั้นสวมเสื้อเชิ้ตแผ่นเผ่นลงบันไดไป ใส่กระดุมเสื้อพราง เด็กซดวิ่งตามไปติดๆ ฉันนึกสนุกก็ห่อตามไปด้วย เรายังไม่ทันถึงบ้านหมอก็ได้ยินเสียงกรี๊ดกร๊าดเปรี้ยงปร้างตุ๊บตับดังลั่น เมื่อเข้าไปใกล้ก็เห็นคุณนายกำลังยืนส่งเสียงร้อง ช่วยด้วย ช่วยด้วย อยู่ที่เฉลียงหน้าบ้าน ที่พื้นมีถ้วยแก้วบ้าง ขวดน้ำหอมบ้าง กระปุกครีมทาหน้าบ้าง แตกบ้างไม่แตกบ้างกระจายเต็ม ลูกสาวของคุณนายคนหนึ่งเต้นอยู่บนโต๊ะ อีกคนหนึ่งหลบอยู่หลังเก้าอี้ ส่วนหมอยืนพิงลูกกรงเฉลียงอยู่ดูอยู่อย่างใจเย็น ข้างล่างตรงสนามหญ้าหน้าเรือน มีผู้คนแถวนั้นมามุงดูเต็ม ท่าทางสนุกสนาน มีการตบมือบ้าง ฮาป่าบ้าง เหมือนดูยี่เกแกอวดรำวง รำตัด หนังตะลุงหรือหุ่นกระบอกตามงานวัดที่เล่นถึงอกถึงใจ พระเดชพระคุณเจ้าชะนีของนายสาสนุกใหญ่ โยนของคุณนายและลูกสาวทิ้งแตกเต็มพื้น แล้วมิหนำซ้ำยังขนเสื้อผ้าของสตรีทั้งสามชนิดต่างๆ ไปทิ้งที่นู่นที่นี่ กางเกงสั้นกางเกงชั้นในของใครแขวนอยู่บนขื่อ ยกทรงอยู่ที่รางน้ำฝนนอกชายคากระโปรงชั้นใน เสื้อนอนกางเกงนอนอยู่บนหลังคาบ้าง รางน้ำฝนบ้าง ขัดไว้กับฝาใกล้เพดานบ้าง ของอื่นๆ เช่น เสื้อกระโปรง กางเกงขายาวขาสั้น ผ้าเช็ดตัวต่างก็อยู่ที่ที่ประหลาด ล้วนแต่ ค่อนข้างสูงหยิบไม่ถึงทั้งสิ้น เจ้าชะนีปีนไปโน่นปีนไปนี่ เดี๋ยวก็กระโดดลงที่โต๊ะกลางห้อง ปิดกล้วยหอมจากพานผลไม้ ปีนขึ้นไปนั่งตรงช่องลมใกล้เพดานปอกกล้วยกินอย่างสบายใจแล้วก็โยนเปลือกทิ้งออกไปนอกบ้าน เดี๋ยวก็ไต่ลงมาวิ่งไล่คุณนายและลูกสาววิ่งร้องเจี๊ยวจ๊าว เดี๋ยวก็โดดขึ้นไปบนโต๊ะอีก หยิบละมุดสีดาบ้าง ส้มบ้างแล้วก็ปีนขึ้นที่สูงทำหน้าล้อคนนู้นคนนี้ พลางปาผลไม้และอะไรที่จะปาได้ใส่คุณนายไปถึงก็อดหัวเราะไม่ได้คุณนายหันมาเห็นเข้า ก็ทำตาบึ้งตาเขียวร้องว่าตัวการมาแล้ว ส่งไอ้ตัวบ้านี่มาให้หมอทำไมนะ ว้ายมันเอาอะไรมาขว้างฉันอีกแล้ว หยิบหายฉิบหายหมดเนื้อหมดตัวกันคราวนี้เองมันหลุดเข้าไปในห้องรื้อข้าวรื้อของทิ้งเสียหายหมด ลิงบ้าอะไรอย่างนี้ส่งมาทำไม นายขอผมไว้นานแล้วนี่ นายตอบเรื่อยๆ หมอขอผมไว้นานแล้วนี่ นายตอบเรื่อยๆ ผมได้มาอีกสองตัวก็เลยส่งตัวนี้มาให้หมอ หมอจะให้ผมรับคืนไปไหมล่ะครับ โอ้โห มาทำข้าวของแตกเสียหายอย่างนี้แย่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรคุณพิเชษฐ์ หมอตอบ ถ้วยแก้วของผมแตกไม่กี่ใบ ซื้อใหม่ได้ไม่กี่ตังค์ เครื่องสำอางคุณหญิงสิเสียหายมากหน่อย ครีมงี้มันควักไป ลองชิมแล้วก็ละเลงใส่เพดานแป้งมันเอาขึ้นไปนั่งตรงช่องลมแล้วก็เปิดฝาให้ลมพัดลงมาเป็นผลเป็นฝนแป้งที่เลอะเต็มไปหมดนั่นแหละครับ ผมขอบคุณคุณมากที่ส่งชะนีตัวนี้มาให้ผม ผมจะเลี้ยงมันปล่อยๆอย่างนี้แหละ มันน่าเอ็นดูออกจะตาย ดูสิเล่นซนน่ารัก หมอทำเสียงหน้าหมั่นไส้ เมื่อพูดว่าซนน่ารัก คุณนายค้อนควับ ถ้างั้นเราก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ เราไม่เคยอยู่ร่วมกับสัตว์ป่า คุณนายจะกลับกรุงเทพวันนี้ใช่ไหมล่ะครับ หมอถามอย่างอ่อนหวาน คุณนายสะบัดหน้าแน่ละ ใครจะทนหน้าด้านอยู่ได้ล่ะ พาพอผัวกับลูกชายฉันกลับมาจากป่าฉันก็จะไปอย่า ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่อยู่ร่วมกับสัตว์ป่า ว้ายคุณพิเชษฐ์ มันกงเข้ามาอีกแล้ว คุณจับ ไอ้ลิงตัวนี้ออกไปเสียก่อน ฉันจะได้จัดของไม่ขออยู่ร่วมกับมันอีกแล้ว หมดเนื้อหมดตัวเครื่องสำอางของฉันลูปินไตทั้งนั้นอย่ะ นี่กลับไปก็ต้องซื้อใหม่อีกทั้งชุด ถูกอยู่เสียเมื่อไหร่ล่ะ ลิงระยำอะไรอย่างนี้ไม่เคยพบเคยเห็น ชะนีครับไม่ใช่ลิง นายบอกแล้วก็หันไปพยักหน้ากับเด็กสดให้รีบจัดการ ตกลงเป็นอันว่าพอท่านขุนกับนักประพันธ์กลับมาจากชมดงวงเล็บ เอาปืนไปด้วยแต่ไม่ได้อะไรมา ก็ต้องขนของ ขึ้นรถจี๊ปเตรียมกลับกรุงเทพทันที ตอนจะไปยังมียังมีดียังยิ่งขึ้นอีก เมื่อคนอื่นๆขึ้นรถกันหมดแล้วคุณนายก็มาขึ้นเป็นคนสุดท้าย เพราะมัวหาของที่อาจจะหลงค้างอยู่ในห้องครั้นไม่พบก็ลงบันไดมา จะจะไปที่รถหมอกับนายยืนส่งอยู่ข้างรถ หมออมยิ้มอย่างกวนๆยกมือไหว้อย่างเสียไม่ได้แล้วพูดว่าละลาครับคุณนาย หวังว่าอีกหน่อยพอว่างๆคงจะมาเยี่ยมผมและชะนีของผมอีกนะครับ คุณนายหน้าบึ้งค้อนหมอควับใหญ่ พลางก้าวจะขึ้นรถ เผอิญเจ้ากรรมเหยียบลงบนเปลือกกล้วยที่เจ้าชะนีโยนทิ้งลงมาจากเรือนพอดีก็ลื่นเซถลาเข้าใส่หมอ หมอจึงอ้าแขนออกไปรับไว้อย่างกระซดกระซ้อย คุณนาย เลยไม่ล้มหน้าของแกแดงก่ำจนถึงหู ตั้งตัวได้ก็สะบัดเต็มแรงจากวงแขนของหมอก้าวขึ้นรถ นั่งคอแข็ง ขณะที่ลูกชายขับรถพาแล่นฝุ่นตลบไปจากบ้านหมอทุกๆคนมองตามรถเป็นตาเดียวกัน หมอหันมาบอกนายโล่งใจว่าเรื่องของเราจบลงด้วยดีครับคุณพิเชษฐ์ เอ็กซ์ ยายแม่มด ฝ่ายคนดูทั้งหลาย เมื่อไม่มีอะไรสนุกๆจะดูแล้ว ก็พันก็พากันแยกย้ายกลับบ้าน นายนึกถึงคุณนาย หรือยายแม่มดของหมอมาโนช เมื่อตอนเหยียบเปลือกกล้วยเซถลาเข้าไปในวงแขนหมอพอดีก็อดหัวเราะไม่ได้ หมอกับเด็กซดก็หัวเราะก๊ากใหญ่ เมื่อได้ยินเสียงนายท่องอะไรมาว่า ก้าวแต่ขาส่วนตากระเหมอกะมือถือกำลังเผลอก้าวพลาดถลาแถ ก็เลยตีลังกาหกคะเม ตะแหละแตอยู่กลางพสุถือ ตกลงเป็นอันว่าหมอกำลังหมอกำจัด ตกลงเป็นอันว่าหมอกำจัดคุณนายสำเร็จ เพราะความคิดของเด็กซด เด็กซดเลยได้รางวัลจากหมอเป็นใบแดงๆอีกหนึ่งใบ เด็กซดบอกว่าหมู่นี้ถูกลอตเตอรี่บ่อยๆ เมื่อหมอเดินหัวเราะคิกๆขึ้นเรือนไปแล้วเรา คือนาย เด็กซดและตัวฉันก็ตั้งท่าจะเดินกลับบ้านบ้าง แต่เสียงหมอร้องโอ๊ยดังลั่นอย่างตกใจอยู่บนเรือน ทำให้เราหยุดชะงักสักครู่ต่อมา ก็มีตัวอะไรขาวๆ คือผมขาวหน้าขาวโผล่ออกมาจากห้อง ฉันเห็นเข้าก็เห่าโฮ่งๆทันที จนตัวขาวๆนั้นพูดขึ้นมาว่า แล้วกันนิก อั๊วเองแหละวะเห่าไปได้แฮะ เวลาพูดมีควันคล้ายควันบุหรี่พุ่งๆออกมาจากปาก ฉันจึงจำได้ว่าไม่ใช่ใครอื่นเลย หมอมาโนชนั่นเอง การที่หมอโดนแป้งข้าวเจ้าห่อใหญ่แปะอยู่ที่หัว เปะเปอะหน้าขาวไปหมด จนจำไม่ได้ว่าเป็นหมอเช่นนี้ ก็เพราะว่าหมอเอาห่อแป้งข้าวเจ้าผูกเชือกกล้วย ปีนเก้าอี้ขึ้นไปวางไว้บนขอบประตูสำหรับให้ตกลงมาใส่หัวท่านขุนหรือลูกชายนักประพันธ์ เวลาเดินผ่าน เพื่อที่จะแก้แค้นที่ทั้งสองคนถือวิสาสะแย่งเตียงนอนของหมอนอนแถมกรนใส่ ทำให้นอนไม่หลับมาหลายคืน เพราะตามธรรมดาท่านขุนและลูกชายเดินผ่านเข้าออกทางประตูนั้นเพื่อไปห้องคุณนายเสมอๆ แต่เผอิญวันนี้คนทั้งสองไม่ยักเดินผ่านหมอเจ้ากรรมไพร่ไปเดินเสียเอง เพราะมัวตื่นเต้นเรื่องชะนีจนลืมเจ้าห่อแป้งบนประตูสนิทเลย โดนกดกลกลเม็ดเด็ดของตัวเองเข้าให้เต็มที่ ว่านายร้องนี่มันแอนตี้ไคลแม็กซ์นี่หมอ ช่างเถอะหมอว่า แป้งฟู่แป้งฟู่ออกจากปากจะแอนตี้ไคลแม็กซ์หรืออะไรก็ไม่ว่า ข้อสำคัญ ยายคุณนายยกครอบครัวไปจากบ้านผมแล้วล่ะเป็นใช้ได้ จบเรื่องการกำจัดคุณนายและครอบครัวเพียงเท่านี้ ทางบ้านเราเรียบร้อยไปได้อีกหนึ่ง อีกไม่กี่วันก็มีเรื่องอีกขณะที่แม่บุญช่วยกำลังซักผ้าอยู่ดีๆ ก็เกิดหน้ามืดล้มผาง แน่นิ่งลงไปข้างอ่างผ้า เผอิญแม่ครัวกำลังล้างกระทะอยู่ใกล้ๆ เห็นลูกสาวมีอันเป็นไปเช่นนั้นก็ตกใจตะโกนเรียกเด็กสดเสียงลั่น พลางวิ่งเข้ามาซ้อนตัวไว้ พยายามช่วยแก้ไข เช่นให้ดมยาและนวดเฟ้นเป็นต้น แต่แม่บุญช่วยก็ไม่ฟื้น คงนอนหน้าซีดมือเย็นเท้าเย็น ไม่กระดุกกระดิกอย่างเก่า เด็กสดเห็นไม่ดี ไม่ได้การ ออกได้ก็แผ่นแนบไปตามหมอมาโนชสักครู่ใหญ่ๆ หมอมาโนชก็มาถึง ทำยังไง ประเดี๋ยวเดียวแม่บุญช่วยก็ฟื้นขึ้นแล้วเลย ไม่สบายทำเสียงโอกโอกคายอาหารใหญ่หมอมาโนชก็ให้ยายาอะไรกินแล้วบอกว่าถ้าแม่บุญช่วยเป็นคนมีสามีอาการแบบนี้ก็น่าสงสัย แต่นี่แม่บุญช่วยเป็นสาว หมอบอกไม่ถูกว่าเป็นอะไรแน่ จะต้องคอยดูไปก่อน แล้วหมอก็เก็บเครื่องมือกลับไป ส่งเด็กสด สั่งเด็กสดไว้ว่าถ้าเป็นอีกก็ให้ไปตาม ก็ให้ไปตามได้เวลานี้แม่บุญช่วยไม่เป็นอันทำงานทำการได้แต่ร้องไห้จนหูตาแดง เสียงแม่บุญช่วย แถมเสียงแม่ครัวถาม ลูกสาวตลอดวันว่าท้องกับใครท้องกับใคร บางทีก็มีเสียงว่าไม่บอกหรือมึงเดี๋ยวเธออืม บรรยากาศในครัวไม่สู้จะแจ่มใสนัก ฉันออกจะไม่สบายใจนักเลยหนีขึ้นไปนอนอยู่แถวหน้าเฉลียงหน้าเรือน แต่กระนั้นเวลานายไม่อยู่ก็ยังได้ยินเสียงแม่ครัวกระยั้นกระยอถามลูกสาวว่าท้องกับใครท้องกับใครอยู่อย่างนั้น บอกมาเชียวนะมึง บางทีก็มีเสียงปลอบว่าบอกแม่เถอะนาแม่ไม่ว่าเจ้าดอกบอกมาเถอะไม่ต้องกลัว ฉันไม่ได้ยินเสียงแม่บุญช่วยตอบ เสียงแม่ครัวก็เปลี่ยนเป็น เอ ลูกคนนี้พูดดีๆไม่เข้าใจ เดี๋ยวก็อืม แกรู้ไหมพิมพ์ ว่าอย่างแกอย่างฉันนี้ไม่มีท้องถึงแม้ว่าจะกินอาหาร และกลืน และกลืนลงไปในท้องของแกทุกๆวัน แต่แกก็ไม่มีท้อง แกต้องมีเด็กอยู่ในท้อง แกจึงจะมีท้อง ฉันน่ะขอบอกตามตรงว่าไม่มีวันเข้าใจมนุษย์ในชาตินี้ต่อให้เกิดใหม่ อีกกี่ชาติก็คงไม่เข้าใจอยู่นั่นเอง อย่างที่แม่บุญช่วยล้มลงวันนี้แม่บุญช่วยบอกแก่หมอว่าลูกสาวเป็นลม แม่ครัวบอกแก่ หมอว่าลูกสาวเป็นลม เกี่ยวกับลมมันก็ต้องพัดปลิวหรือกระดุกกระดิกได้ นี่แม่บุญช่วยแน่นิ่งไปแท้ๆกลับว่าเป็นลม ถูกแล้วแกเคยเล่าถึงยายแก่เป็นลมที่บ้านแก แต่ฉันไม่ได้เอาใจใส่จนกระทั่งแม่บุญช่วยเกิดเป็นลมขึ้นมาบ้าง ฉันจึงเห็นว่ามนุษย์ใช้คำแปลกเหลือเกิน ฉันลองคิดดูถึงคำว่าลมของมนุษย์ก็พออธิบายได้ว่าลมคืออะไร ที่ทำให้สิ่งของปลิวหรือกระดุกกระดิกแต่ลมชนิดนี้ไม่เป็นลม ถ้าจะให้เป็นลมต้องทำให้มนุษย์ไม่กระดุกกระดิก เพราะฉะนั้นเป็นลมไม่ใช่ลม และลมไม่เป็นลม ฉันอธิบายศัพท์ภาษามนุษย์มาถึงแค่นี้ก็ชักจะเวียนหัว แถมคันหูและจะเป็นลมไม่ใช่ลมไปอีกตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ฉันกระดิกหางตอบแกด้วยความคิดถึงเช่นเดียวกัน เพื่อนรักของแกนิก จดหมายจากนิกอีกฉบับหนึ่ง พิมพ์เพื่อนรัก ฉันรอจดหมายของแกเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่เห็นมาสักที เลยต้องมีไปอีกฉบับหนึ่ง เพราะมีเรื่องสนุกจะเล่าให้แกฟังต่อจากเหตุการณ์ในจดหมายฉบับก่อน เมื่อวันก่อน เราเกือบจะเสียแม่ครัววิเศษฝีมือเยี่ยมของเราไป โชคดีที่ฉัน นายนิกเพื่อนของแกแก้ไขไว้ได้ ฉันได้เล่าให้แกฟังในจดหมายฉบับก่อนแล้วว่าแม่บุญช่วยคนซักผ้าของนาย ซึ่งเป็นพี่สาวเด็กโสดเกิดเป็นลมล้มระหว่างที่กำลังซักผ้าอยู่ เด็กโสดวิ่งไปหาหมอมาโนชมาแก้ไขให้ฟื้นขึ้น หมอบอกว่าถ้าแม่บุญช่วยเป็นคนมีสามีอาการอย่างนี้ก็น่าจะสงสัย แต่นี่แม่บุญช่วยก็ยังเป็นสาวเป็นแซ่ หมอบอกไม่ถูกว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่ต้องคอยดูไปก่อน เวลานี้ฉันก็คอยดูมาหลายวันแล้วก็ยังไม่เห็นมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบังเกิดขึ้น แม่บุญช่วยแกก็ซักผ้ารีดผ้าของนายพลางร้องไห้พลางตามเดิม เสียงแม่ครัวก็ถามลูกสาวทั้งวัน วันละไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ท้องกับใคร ท้องกับใคร ลูกสาวก็นิ่งอึ้งไม่ยอมบอกอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งวันหนึ่งแม่ครัวโมโหขึ้นมาเต็มแก่ ก็ตบหน้าลูกสาวฉาดหนึ่ง ดังสนั่น เสียงแม่ครัว เสียงแม่บุญช่วยร้องไห้โฮ แม่ครัวก็ว่าถามดีๆก็ไม่บอก มึงอยากเจ็บตัวหรืออีช่วย บอกมานะ ไม่งั้นจะเจ็บตัวยิ่งกว่านี้ กูทนไม่ไหวแล้ว โถแม่ ลูกสาวซบหน้าลงสะอื้นสะอื้นสะอึกสะอื้น หนูบอกไม่ได้จ้ะ บอกไม่ได้ ถ้าบอกได้หนูก็บอกแม่เสียนานแล้ว หนูจะนิ่งอยู่ทำไมกัน ก็ทำไมเอ็งถึงบอกไม่ได้ล่ะ เอ็งกลัวอะไรนักหนา ข้าจะทำไมเอ็ง หนูไม่ได้กลัวแม่จะทำอะไรหนูดอก หนูบอกไม่ได้จริงๆ แม่อย่าซักหนูไปเลย แค่นี้หนูก็ทรมานใจพอแล้ว แม่บุญช่วยอ้อนวอนอย่างน่าสงสาร แต่แม่ครัวไม่ยักจะสงสาร น้อยทรมานใจ ใครเขาให้ใช้ให้เอ็งไป อืม แล้วอ่อนลง บอกเสียงก็อ่อนลงบอกมาเถอะนา ข้าไม่ไปทำอันตรายพ่อโฉมเอกของเอ็งดอก ข้าอยากจะช่วยเอ็ง เข้าใจไหมอีช่วย ข้ารักเอ็ง ข้าอยากรู้ว่าหลานของข้าเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของใคร ยังไงยังไงมันก็เป็นหลานแม่ จะเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของใครก็ช่างปะไรจ้ะ อย่าถามหนูเลยจ้ะ หนูบอกแม่ไม่ได้ดอก ลูกสาวว่าแล้วก็ร้องไห้กระซิกกระซิก แม่นึกเสียว่าหนูเป็นคนมีกรรมก็แล้วกัน สงสารหนูบ้างเถอะจ้ะ เลิกซักไซ้หนูเสียที เรื่องอะไรเอ็งต้องปกปิดแทนเขานัก เขาเป็นนายของเอ็งหรือ แม่ครัวประชด แต่แล้วกลับสะดุ้งหน้าชีดหน้าซีดเผือก ครางว่าตายแล้วใครเสียอีกล่ะ ข้าเข้าใจแล้ว โถอีช่วย แม่บุญช่วยหยุดร้องไห้เงยหน้าขึ้นมองมารดาอย่างประหลาดใจ แม่ครัวครางต่อไป นี่แหละสัญชาติผู้ชาย ผู้ลากมากดีก็เลวเหมือนกันทั้งนั้น คนชาติชั่วทำร้ายผู้หญิงประโยคสุดท้ายแกกัดฟันพูด เอ๊ะ แม่พูดถึงใครกัน แม่บุญช่วยถามอย่างสงสัย ใครเสียอีกล่ะ ฮึ โถ ไม่นึกเลย ไม่นึกเลย มีตาเสียเปล่าไม่มีแวว ใครจะคิดไปถึงเล่า ข้าทิ้งเจ้าไว้สามวันเท่านั้น ก็ถือโอกาสคนอะไร อะไรแม่ ฉันไม่เข้าใจ ใครถือโอกาสอะไร เอ็งเข้าใจดีอีช่วย เอ็งเข้าใจดี อ๋อ มิน่าเล่า ช่วยปิดบังแถมถามไม่ยอมตอบ กลัวเขาละสิ ไปกลัวเขาทำไม นายก็นายเถอะวะ ข้าไม่กลัวละ ทำอย่างนี้เท่ากับเหยียบจมูกหยามน้ำหน้าข้าโดยตรง ตายแล้วแม่บุญช่วยร้อง แม่คิดอะไรยุ่งไปใหญ่ แม่เข้าใจผิด ไม่ผิด ไม่ผิด คนอย่างข้าไม่เข้าใจผิดง่ายๆ ในบ้านนี้มีผู้ชายกี่คนกัน ก็เจ้าชดน้องชายเจ้า แล้วก็ใครเสียอีกล่ะ เป็นความผิดของข้าเองที่ทิ้งเจ้าไว้ตั้งสามวัน หึ เดี๋ยวกลับมาทำงานเหอะข้าจะถามให้ให้รู้เท็จให้จงได้ แล้วข้าก็จะไป ข้าไม่ขออยู่ร่วมกับมนุษย์ชนิดนี้ โธ่ เสียแรงรักยังกะอะไรหักหลังเราได้ แม่ครัวพูดเสียงสั่นขึ้นทุกทีแล้วก็ยกแขนขึ้นปาดน้ำตาด้วยความแค้น